ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดและมอบนโยบายการพัฒนาการศึกษาตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และการขับเคลื่อนงานธนาคารหน่วยกิต ในเชิงพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ และร่วมรับฟังเสวนาการพัฒนาการศึกษาตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และการขับเคลื่อนงานธนาคารหน่วยกิตในเชิงพื้นที่ 19 พฤษภาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ที่โรงแรมโฟร์ทูซีเดอะซิกโฮเทลนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และเทียบโอนในระบบธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ ซึ่งเป็นนโยบายการพัฒนาการศึกษาตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และการขับเคลื่อนงานธนาคารหน่วยกิต ในเชิงพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวกาญจนา หงส์รัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานกรอบคุณวุฒิบุตรชาติ พร้อมด้วยเลขาธิการสภาการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมเข้าร่วมในการเปิดการประชุมดังกล่าว ทั้งนี้ร่วมรับฟังเสวนาการพัฒนาการศึกษาตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และการขับเคลื่อนงานธนาคารหน่วยกิต ในเชิงพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2568